มาค่ะ โอ้ยโอ้ยไปไหนอะ เข้าแล้วใช่ปะ ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับออฟฟี่อีกแล้วนะคะ โอ้ยกูเชิญมึงแล้วอะมันไม่ขึ้นอ่ะ ออฟฟี่ทักทายแฟนเพลงหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
เขามีผลงาน
เราคือ วงเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งอยู่แล้วป่ะ
เอาจีวงอะไร
ฮะ
วงอะไรกูยังไม่รู้เลยทุกวันเนี้ย
วงอีเลียฮู ฝากติดตามด้วยนะคะวงอีเลียฮูค่ะตอนแรกสมาชิกมี5คนตอนนี้ตุยไปแล้ว2เหลือ3และใน3คนก็คือมีคนมั่นหน้าละ1ก็ตัดไป
ไม่ต้องบอกชื่อก็รู้ว่าใคร
ไม่พูดเราจะไม่พูดว่าใครเป็นคนมั่นหน้า โอเค เราไม่มีสิทธิ์กล่าวถึงคนตายนะคะ ว้ายตายแน่แต่รอบนี้ฉันว่าตายแน่ลัคกี้กายมา2ตัวเนี่ย
อาจจะเปิดกล่องได้อะไรดีๆก็ได้
มึงมันอะได้ดีๆแล้วเราตัดภาพมาที่เรา เราจะพูดหรือเปล่า
มันจะช่วยอะไรเราได้วะ
ฉันพูดได้ไหมพี่จี ถ้าฉันไม่ช่วยเพื่อนฉันบาปไหม
พูดนะ มันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยอมกูช่วยมึงตลอดมึงเป็นคนแรกเลยที่กูส่งของให้เนี่ย
เดินไม่ได้เลย
อุ้ยกูอยู่ใกล้ hunter อะไรขนาดนั้นน่ะ ยิ่งกว่านั้นกูอยู่ใกล้ hunter มากไว้ปลาหมึกปลาหมึก อย่าตีกู ฉันไม่ได้โยงไปให้เธอนะ อย่าตีฉันค่ะ อย่ากูจะโดนตบแล้ว
มึงหันลงไป
เมืองมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ อ๋อ เมืองมันใช้หนวดตบกูอ่ะ Oh my gosh เมือง เกมไวค่ะ กูมาถึงกูไปเลย เมืองห้องใต้ดิน
กูว่ามาช่วย
อุ้ยอีกนิดเดียวจะได้อยู่แล้วว่ะ
มาบ้าน
มันยืนเฝ้าไหมมันยืน มันไม่ได้ยืนเฝ้าแต่ว่าเหมือนมันใช้ตาดูอ๋อมันยืนเฝ้าแหละ มึงมันเฝ้าอ่ะ กูไม่น่าพูดเลย กูไปคนแรกเลย ดวงดีจริงๆค่ะคุณผู้ชม Someone help เมืองมันยังอยู่กับกูอยู่เลย อยู่ข้างกูเลย ยืนข้างกัน ยืนข้างกาย แล้วหมุดก็ปักไว้นะ อีอ้าว <laughs> เกมไวมาก
มึงไม่บอกว่าแจ็คอยู่ด้วย
เมือง มันมีหนวดปลาหมึก
เลย
ไปด้วยกันค่ะเพื่อน สวัสดี สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แล้วพอมึงนะคนละเพื่อนสองคนอ่ะ
ตัด <laughs> ตัดภาพมาลักกี้กายสองคนยังรอด
ตามไปนะ
เพิ่งตัดภาพมาลักกี้กายสองคนยังรอดอยู่แล้ว เราอ่ะ ก็คือไปแล้วนะ
ตอนแรกว่าลักกี้กายมันจะยังไม่ได้
<laughs> เพิ่งด่าลักกี้กายไปเมื่อกี้ดูเพื่อนหน่อยสิ เพื่อนหากล่องกันแบบไม่ไหว อีออฟก็คือตูบค่ะ ลักกี้กายอีกคนหนึ่งก็คืออะไรแอน123ก็คือ เอาผักมะมา ใครจะมาช่วยออฟฟี่คะ น่าจะไม่มีเนาะอุ๊ยเหมือนผักมะจะมาช่วยออฟฟี่ อ๋อมันเอาหุ่นยนต์มาช่วยหล่อนหรือเปล่า
กูบินแล้วกูบินแล้ว
อ้าวแล้วหุ่นยนต์ของใครอะอีผักมะ อีผักมะมันช่วยใครอะ อ้าว ช้าไปค่ะผักมะ
กูมุดลงดินไปแล้วเนี่ย
ไปค่ะออกจากเกมค่ะเราไปเริ่มเกมใหม่กันดีกว่า